ไอเนี่ยแหละเมื่อกี้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปืนพกกระบอกที่ 2 มาแล้วนะครับปืนที่เป็นอดีตปืนพกที่อันตรายที่สุดเลยนะครับก็คือเป็น Rennetti นั่นเองนะครับแต่ก่อนนะครับส่วนใหญ่เขาจะแต่งเป็นถือคู่แล้วก็ใช้ Burst Mode นะครับแต่ว่าเนื่องจาก Burst Mode มันโดน nerf ไปผมเลยหาชุดแต่งใหม่มาเลยนะครับเป็นชุดแต่งนี้เลยบอกเลยว่าถ้าคลิกเร็วๆนี่ก็ใกล้เคียง Burst Mode เหมือนกันนะครับ damage ใช้ได้เลยครับสำหรับเซตนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูของแต่งก่อนนะครับมาที่ perk นะครับเป็น Akimbo นะครับส่วนวิธีปลดนะครับไม่ยากเลยเราใส่ perk ตัวนี้นะครับ Mo Money นะครับเอาไปยิงคน3 kill ต่อ1แมตช์นะครับทำอย่างนี้5แมตช์ก็ปลด Akimbo มาเลยโอเคต่อไปกระสุนนะครับผมใส่เพิ่มเป็น27นัดนะครับแล้วก็ตัว trigger เป็นเพิ่ม fire rate นะครับเหมือนเดิมครับยิ่งยิงเร็ว damage ยิ่งแรงนะครับต่อมาครับผมเลเซอร์เป็นเลเซอร์สีเขียวเพิ่ม hip fire แล้วก็ sprint to fire speed นะครับและชิ้นสุดท้ายนะครับ muzzle เป็น mono เพิ่มระยะ damage แล้วก็เก็บเสียงนะครับแต่ถ้าใครเบื่อเสียงเก็บเสียงแล้วเอามาใส่บาเรลเพิ่มระยะแทนก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะลด movement speed นะครับโอเคครับของแต่ง Rennetti ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นอาวุธแบบปั่นๆครับพวกหน้าไม้พวกมีดหรือกระบองอะไรพวกนี้นะครับก็รอดูได้เลยแล้วก็หากใครที่ชอบดูคลิปผมนะครับฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch TV ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยจบจับพรครับนะฮะ
เห็นสี่ตัว
ข้างบนเพียบเลยข้างบนเพียบเลย น้องหนึ่ง ข้างล่างตัวนึงข้างล่างตัวนึง โอ้มันยิงฮอผมขวาตัวนึงขวาตัวนึง
ก็แตกละ
อืมหมดแต่ finish หมดแต่ finish
จะลงมาบวกแล้วหนีมันไม่ใช่แล้วน้องๆ
ยังไม่ไวนะมีตีหนึ่ง
เออยัดเข้าไปกี่ตัวกี่ตัว
อยู่ข้างล่าง ตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวเดียวตอนนี้ สวย
กล้องแม่งบังที่ไหน
ไวไหม
ไว้ละ สองตี้หมดละ เดี๋ยวโหลดเอาเนี้ยไปรอช็อปนู้นเลย
เอาอะไรไหม
เอาเนี่ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ <laughs> มันอยู่ในป่า กู drop ตังเลย เดี๋ยวไปยิงไอ้ตี้ที่ผมยิงผมตรงเนี้ยตรง mark ส้มอ่ะ รีบเก็บเลย ไหนวะ
ไม่มีกระสุนนะจ๊ะ
อ้าวอยู่ข้างในละเข้าอยู่ข้างในละ เอาทั้งหน่อยเอาทั้งหน่อยอยู่ห้องกระจกนะ ห้องบอลตี้นี่หว่า
เพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน
น้องไปไหนจ๊ะ โอ้ติ๋มเลยติ๋มเลยไปบอลตี้ดีกว่า
เอาให้ละ มาเขียวกำลังวิ่งออก
3 คนเลย
สามตัว
อ่ะจัด หมด เฮ้ยคัตเตอร์จากไหนเอ่ยโอ้เห็นละนี่ โอ้โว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 ้โดดโดดโดดบ้าวบ้าวหลังคาเตเดียมหลังคาเตเดียม
เดี๋ยว UAV ให้
หนีไปละหนีไปละมีเกาะเหลือปะผมจะไม่ซื้อเอ๊ะ UAV พอปะ
ซื้อแล้ว
เนี่ยซื้ออีกอันหนึ่งอะ ปล่อยเลยเฮ้ยใต้ตีนมีนะ
ด้านล่างเหรอ
อ๋อมันร่อนมันร่อนเสือกร่อนเลเวลเดียวกันพอดี อะไรวะเนี่ย
อะไรเฉียววะเมื่อกี้อะไรเฉียวกระสุน
อุ้ยก้มลงไปยิงเจอหมดก้มลงไปยิงเจอหมด
ไปไกลขึ้นฮอกำลังขึ้นฮอ เฮ้ยจักรน็อตไหมจักรน็อตจักรน็อตไหม
ไหนวะ
นั่นน่ะตกอยู่นะ
โอ้โหไกลเกินไม่ทันละ <laughs> ไม่ทันวะเฮ้ยไฟดับเพลิงปะ ตรงนี้มันต้องลงไปยัดอะ ไม่มีไป
อยู่ข้างในปะใช่ปะ
ยัดยัดยัด เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยลงไม่ได้
เฮ้ย ตัวนึงตัวนึงตัวนึง เฮ้ย
ไหนอะ
กำลังปีนป่าวะผมว่ามันกำลังปีนอ่ะเราขึ้นไปพอดีเดี๋ยวผมปาตานเชียงฮะ อ้าวหอพังเรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวขึ้นให้
ไม่เจอนะข้างบนไม่เจอปาตันไม่เจอ
ตัวดาวปะ
อุ้ยนี่ไงข้างหน้าตรงปั๊ม
RPG
หน้าศาสตร์ยิงฮอกู
มีโดดลงมาตัวหนึ่ง
สองตัวสองตัว
เอาปะเอาปะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเลย
มีลงที่เดิมตัวหนึ่งนะ
หน้าปั๊มตัว
มีที่ไหนวะ ข้างล่างตัวหนึ่งซ้ายมือ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ตายแล้วพ่อ
โอ้ยเอา
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวฮอแม่งจอดข้างบนเมื่อกี้ที่เรายิงอ่ะ เฮ้ยเฮียยิงกันเยอะจังวะ ชนแม่งเลยอ่ะ
จอด
เข้าวงเข้าวง เฮ้ยเดี๋ยวจักรดอสตัดหน้าเราทำไมมัน drop ทุกตาเลยเนี่ยมาทำไมเนี่ยโอ้โหเอ้ยเอาโดนอะไรกันอะ โดนอะไร C4 เหรอเดี๋ยวชุบก่อนแป๊บนึง
อุ้ยเกือบขาหัก
เฮ้ยตรงนี้มีคน
อย่าเกิดตรงนั้นนะ
น้องหนึ่ง ผมขึ้นไปดันฮะ เพื่อนมันโดดลงมาข้างล่างตัวหนึ่งเนี่ย เห็นสองตัวข้างในชุบกันอยู่ สองคนใต้ตีนผม
โหโดนตันว่ะ
รอก่อนก็ได้
ก่อแตก
ปั๊มก่อนแป๊บนึงอยู่ในห้องตัวท้าย เดี๋ยวไว้ดึงเลย
ไม่ไหวนะ
เงี้ยสองตัวผมเห็นแค่สองตัว เฮ้ยเจอเพื่อนมาแล้ว
ใครพามึงแต่งปืนเนี่ย
เฮ้ยปืนอีกที่อะไรวะเนี่ยกู
อยากโดดไปหน่อยโดดไปยัดหน่อย มันน็อกแล้วมันจะชุบตัวเอง นั่นแหละ
ได้โหลดแล้วนะเนี่ยถ้าจะซื้อ
มาได้ปะ drop ตังมาผมซื้อให้จะได้ไม่ต้องไปจ่อหน้าช็อป
อีกสองกล่องเนี่ย
เอา
เฮ้ยหน้ามีหน้ามี อือหือ
ประมาณไหนครับ
ตรงวงเวียนอะแถวรถอะ
อยู่นี่
โอเค วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาอย่างนั้นวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
วิ่งไปเจอพอดีเลยนะส่องไว้อยู่เลย
นี่หลังรถ ต้องลงไปเล่นข้างล่างว่ะแป๊บนึง
อยู่ตรงนี้
อะไรวะน่ะ
แป๊บนึงนะความตอบนะ
สองตี้เหรอ
เหี้ยเอ้ย
มันดันเหรอ
ไม่อย่าตกลงมามันอยู่ตรงบ้านฟ้าหัวมุมบ้านฟ้า
ผมขึ้นไปได้ใช่ปะเสียงมันมาบอกด้วย เฮ้ย หน้าตายไหม เจอละ พอแตกละโอ้ยเดี๋ยวผมช่วยเอง เดี๋ยวค่อยแตะค่อยแตะ มันน่าจะขึ้นบ้านแดง มันจะมีอีกตี้หนึ่งไหมตอนนี้ผมอย่าพยายามอยู่ดาดฟ้านะ
นี่อยู่นี่บ้านแดงบ้านแดง
นี่ไหน โอเคโอเค มันเสียเปรียบมันต้องปีนยิงอ่ะมันไม่ปีนหรอก เอ้า ไม่น่าโง่เลยเฮ้ยนายอู้ตอนในฝั่งนู้นยิง
เฮ้ย เป็นเล่น ผมอ้อมลงอีกฝั่งจะตายปะเนี่ย
ผมโดนสไนอีกตึกยิงอ่ะคุณลตี้ผมเปิดประตูให้ เกาะปะ เฮ้ยเฮียสไนเนี่ยอีกแล้วไอเนี่ยตี้จีนนะเว้ยตอนที่ผมยิงเพื่อนมันน็อกอะระวังไว้ ระวังไว้ลงมาเลย
แม่นยังอะ
สองรอบแล้วเนี่ยดรอปให้หน่อยดรอปก่อนให้หน่อยมาเถอะยิงข้างหน้าดีกว่าผมเสียวไอ้เฮียสไนนั้นที่หายเลยหาตังค์ก่อน มันชุบ
เฮ้ย มาปะเนี่ย ไอตัวร่อนมาเกาะแตกอะนะ
มันนึงมันดันมา
ไอเนี่ยแหละเมื่อกี้ ได้ละ
หลังแหกไป
ใช่
เก็บของได้อยู่มีที่เก็บของอะเก็บของเมื่อกี้ที่ผมไอ้เนี่ยนะ ที่ผมปล้นมา
กล่องตุนอยู่นี่เดี๋ยวค่อยไปสับเอา
เฮ้ยขวามี ตรงนี้เฮ้ยรีบตามผมมาก่อนตามผมมาก่อนนี่ข้างบน
มาบ้านแดงระวังอ่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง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  ไปอยู่ขึ้นมาได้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 ล็อกไว้เนี่ยใกล้เลย
ตอกสัตว์
ได้หนึ่ง
เกาะแตก อีกตัว
ไว้ ครับ แล้วผมเล่นรูนี้
ระวังหลังเข้าไอ้หมี
ระวังตะไนตรงข้ามนะ
เข้าไปแล้ว
อือหือ
นิดเดียว
อ๋อมันสองคน
ใช่
อยู่ในบ้านเหรอ
ไอ้ทศ
ใต้บ้านด้านซ้าย
ใช่ใช่ อากิโม มันเทรดกันเลยนี่หว่า
มันต้องโดด เอาเหี้ยโดดไม่ถึงไอ้สัตว์
<laughs>
ตายวงนะตายวงนะอย่างนั้นน่ะเล่นอย่างนั้นน่ะมันอ่ะ
ตัวนี้ไปที่ยิงหมีอะ เอาออก
โอ้ย MP5 ว่ะ ไม่ทัน เอ้าแม่งโดนอีกตียิงอยู่ดีอ้าวแตกวงเลยเฮ้ย
นิดนึง เอ้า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 
ไอ้นั่นแม่งชิวจัด21